Hello MG ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAVARA Channel ค่ะ เจอกับน้ำกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะน้ำอยู่กับเจ้าตัวนะคะ mg 5 รุ่น X ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับชุดแต่ง S-Sporty นั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำนะคะก็รีวิวเป็นตัวกระบะนะคะ พร้อมชุดแต่ง S-Sporty ไปแล้ว วันนี้ค่ะน้ำก็ขอนะคะ มารีวิวเป็นตัวเก๋งบ้างนะคะใน mg 5 X นั่นเองค่ะ มาดูที่ด้านหน้าของเรากันนะคะ ด้านหน้าของเราค่ะนี่เลย จะมีนะคะสเกิร์ตด้านหน้าซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ ออกแบบได้ลงตัวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะมีสเกิร์ตตรงนี้ค่ะ เป็นสีขาวนะคะ ตัดกับสีดำพอดีเลย แล้วก็เข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ ของเขานะคะก็จะมีคลิปสีแดงค่ะ เพิ่มความโดดเด่นขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วมาดูด้านข้างของเรานะคะ ด้านข้างโอ้โหล้อโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เป็นล้อแม็กขนาดสิบเก้า นิ้วนะคะ มาพร้อมค่ะกับยางนะคะ สองสี่ห้า ค่ะ สามห้า อาร์ สิบเก้า นั่นเองค่ะ แต่งหล่อซิ่งเท่อย่างนี้เลย แล้วก็มาพร้อมคาลิเปอร์สีเหลืองค่ะ โดดเด่นเลยนะคะคันนี้ขับแล้วดูโดดเด่นในทุกช่องทางเลยค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ นี่เลยที่น้ำบอกว่าเป็นจุดเด่นนะคะของ S-Sporty ของเราค่ะ ก็คือ กระจกมองข้างนะคะ เพราะว่าเขาจะแต่งให้เหมือนทั้งรถกระบะแล้วก็รถเก๋งเลย คือเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงค่ะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะ โดดเด่นมากๆเลย สเกิร์ตด้านข้างของเราสวยมากๆเลย เป็นสีขาวตัดกับสีดำแล้วก็ขลิบด้วยสีแดงนะคะ สวยมากแล้วก็แต่งได้ลงตัวมากๆนะคะคันนี้ มาถึงนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ โอ้โห สวยเช่นเดิมเลยตัวนี้ เป็นแบบกรงเล็บเสือดาวนะคะ ไฟท้ายของเราโดดเด่นมากๆเลยใน mg 5 X ค่ะด้านหลังของเขานะคะ ชุดแต่ง S Sporty ของเราค่ะ ก็จะแต่งนี่เลย เป็นสปอยเลอร์นะคะ สีดำค่ะ ซึ่งตัดกับตัวรถมากๆเลย ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ ก็จะเป็นสปอยเลอร์อย่างนี้ขึ้นมาเลย แล้วก็โดดเด่นด้วยนะคะ นี่เลยก็คือครีบฉลามนะคะของเราก็จะเป็นลายนะคะ Kevlar ค่ะ อันนี้คือหรูหราไปเลยนะคะทุกคน และด้านล่างของเราค่ะ สเกิร์ตด้านล่างของเรานะคะ ก็จะเป็นนะคะตัวนี้ค่ะมีเป็นท่อหลอกนะคะ เป็นลาย Kevlar ค่ะ โอ้โหหรูมากให้มาอย่างนี้เลย อีกทางนะคะก็จะเป็นสเกิร์ตที่ออกแบบลงตัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็มีลวดลายนะคะ โดดเด่นด้วยสีแดงนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็ให้ความโดดเด่นกับรถมากๆเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ออกนะคะรถ mg 5 ค่ะ พร้อมชุดแต่ง S-Sporty อย่างนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อน้ำนะคะ ได้ที่เพจค่ะ PAVARA Cars นะคะ หรือว่าโทรเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด สี่ หรือว่า ไลน์ at Official ของน้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกช่องทางเลย และสำหรับวันนี้ค่ะน้ำก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย